ข้างหลังข้างหลังไม่ได้วอร์มไม่ได้วอร์ม หลังเข้าหลัง
เนี่ยแม่งไปหลังไวจังวะ
มีซ้ายตัวนะพี่แบงค์
เออ
เออ พี่แบงค์หลอดเนาะ
ยิงผมซะนี่นี่นี่อ้อมขวามันอ้อมขวา ตาย
เอส
อ่าดึงปืนดึงปืนดึงปืนเลยครับดึงปืนเลย
เอา
เฮ้ยระวังมันมันกำลังเติม กำลังวิ่งตามมันอยู่ แก้วแก้วระวังแก้วพี่
มีสองตัวพี่ครับสอง
ป่ะพี่เอิร์ธ
ไปเลย ดันไปแล้วดันไปแล้วอุ้ย โอ้กูตายเลยแม่งเม็ดเดียว
สวย
เยอะมากเยอะมาก
มันเป็ดยิงหน่อยนอนอยู่ข้างบน โอ้ยกูโดนเหี้ยอะไรน่ะ
เขาไหนนะขออีกทีนึง
เขาต้องเขื่อนเลย
คุณเป็ดมันยิงผมเหรอ
ตายตายตายหนึ่ง
คุณเอกเหรอน่ะ
มีอีกมีอีกตัว
พี่แบงค์ขวาขวาอีกมีตัวนึง
ไม่ผมก็อยู่หน้าคุณหน่อยนึงไม่ใช่เหรอ
เอาเอาขอโฟกัสก่อน
ตายแดนนี่
ไม่ไม่ปืนกูเยอะกูดึงปืนไปเล่นให้
สาม
เก็บถอยมาเลยถอยมาเลยผมกำลังไปเติม
โอเคเกิดใกล้เกิดใกล้
มีตัวนะพี่แบงค์เหมือนไม่ใช่ตัวนี้นะ
ได้เราถอยมาก่อนเราถอยมาก่อนเดี๋ยวไปเล่นเสีย
อยากได้ปืนสักกระบอกว่ะมีไหม
ซ้ายเช็คขวา
จะวิ่งไถหารถหาของ อยู่โซนนี้แหละ
มันไม่ใช่ชื่อเดิมนะพี่มันไม่เจ้า
เออมันเหมือน
หานะ
ตีใหม่แล้วเนี่ย
อืมผมว่ามันมีสองตี้นะ
เหมือนแดนนี่เป็นเป็น
พี่แบงค์โดดร่มติดเพชร
พี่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 เองพี่เองพี่
แบบพวกนี้นะ
เนี่ยพวกพี่กับพวกนี้
เทียบพื้นเอง
ปืนเยอะชิบหายนะ
โดดมาแล้วไอ้เหี้ย
มีมีมี
คุณเอกตายตรงไหนวะ
คอสะพาน
มีอยู่สามสิบนัด
กำลังจะเหนื่อยตอนขึ้นเนินพอดีเลย
โอ้พี่ทั้งสองดีกว่า
ตอนแรกเสียงยิงกันอยู่นี่ไม่เหรอเพื่อนกูไปไหนหมดวะ
ดูเนี่ยพี่ปรับซิงเกิลไว้อยู่ก็บอกนะ
ขอหน่อยขอหน่อย
พุ่มครับพุ่ม มีบูพินอยู่
เหลือยังไหมครับแบงค์ปืน
มีมีมีเยอะครับสามสี่กระบอก
ขอเช็คบ้านชาวหน่อย
ผมว่าไอ้ไอ้ชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่เฝ้าของเฮ้ยหลังเราตัวหนึ่งพี่เอิร์ธ
คอสะพานตรงข้างหินเลย คอสะพานมีตัวนึง
กูเหนื่อยวะก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาให้ โอ้โหวิ่งไปทันปะวะ
มันจะซ่อนของไว้ไหนวะ
บ้านเราเป็นคนเฝ้าอยู่ใช่ปะ
เสียงปืนทางนี้
ผมอยู่ผมอยู่
เสียงปืนทางเหนือ
โอ้ยมันไม่ใช่พีสองสองสามมายิงยากคนนึง
กำลังไปเติมฝั่งยิงปืนไม่ฝั่งกรปะ
ใช่ใช่
คุณเอกเออคุณเอกวิ่งซ้ายวิ่งซ้ายไปเรื่อยคุณเอกเนินเขาอะผมกลัวมันขึ้นมาเมื่อกี้ก็ขึ้นมาทางซ้าย
แต่อันนี้เหมือนตัวเปล่าแต่มันวิ่งไปทางเขื่อนอะ
ใช่กูยิงมันตายตัวหนึ่งเขื่อนเฮ้ย
โอ้โห
ตายใคร
เฮียอันนี้ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่นี่บนเขา
หน้าพี่หน้าพี่
โอ้โหเฮียแม่ง
ตายตายแจ๊แจ๊ตายแจ๊ตาย
โอเคโอเคสวย
แจ๊ตายปะ
ตายผมตายเม็ด
ตรงไหนวะ
ตรงหินก่อนที่ลงข้างล่างพี่ก่อนลงเนินอะหินที่ขาวอะ
เอาเห็นแล้วเดี๋ยวพี่ดึงปืนให้
ยิงอย่างกับโปรเหี้ย
อีลี่ขาวเหรอ
หินที่ขาว
เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่วะ
ไม่แต่แต่ทำ
กล่องริมน้ำยังอยู่วะ
น่าจะอยู่นะพี่
คุณแบงค์มันตายตรงไหนผมจะไปเอาปืนมัน
หน้าเลยครับไอ้หน้าคุณเอกเลยเนินเขาสูง
ไหนวะคุณเอกผมอยู่คุณเนี่ย
ในเนี่ยตามผมเนี่ย
ฝากฝากศพเนี่ย
อ๋อโอเค
นี่แจ้ยิงตายอะนี่
ไอ้ศพใครหัวระเบิดโอ้วะ
กูหลุด
อ้าวผมหลุดอ่ะ
เนี่ยตรงหน้าผมเลยครับ
ระหว่างคุณกับผมปะ
ไม่ไม่ไม่หน้าผมหน้าผมอีกหันไปทางที่เหนือเลย
ไปดึงปืนก่อนได้ปะเพราะว่ามันตายแล้วตัวยิงผมศพอยู่ในอยู่ในพุ่ม
ไอ้เตอร์กรยิงตายไอ้นี่ปะชุดไอ้นี่ปะไอ้
ปืนไม่เจอ
วิ่งไปเติมเพื่อนตัว
ไม่ไอ้ตัวที่ผมยิงอะเทโจแต่ไอ้ที่ผมยิงอะ
พี่พี่ดึงมาแล้วชุดเทเจอนั่นนะคุณกราฟข้างหน้าเห็นปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงศพก่อนอะไม่ใช่
เอาไป
อ่ะแล้วเสียงไอ้ไอ้
ตรงไหน
ไอ้พี่มีคนโดดร่มทางเราพี่ทางผมโดดร่ม
ผมเห็นแล้ว
กำลังตามเขากำลังตาม
ไป
ตรงไหนอะคุณแบงค์
ต้องแถวเขื่อน
เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมีคนกิลลี่กิลลี่
ใช่ใช่ใช่
ตรงกูตรงกูวิ่งหน่อย
เนินเนินล่างเนินล่าง
ไม่ได้ผมเหนื่อยผมเหนื่อยผมวิ่งไม่ได้
มีปืน
ซ้ายขวาไหนวะ
ตรงตรงเขื่อนเลยตรงเขื่อนเลย
หน้าหน้าคุณไม่เห็นนะปืนอะศพมันอะ
ไม่เห็นไอ้เหี้ยไหนวะ
มามามาปืนกับผมไหม
มันวิ่งไปเนินฝั่งพี่ฝั่งพี่ฝั่งพี่เอิร์ธฝั่งพี่เอิร์ธวิ่งไปเนินฝั่งพี่เอิร์ธ
เห็นไหมเห็นไหมเออนั่นแหละ
ตบซิงเกิลด้วย
บ่เจอว่ะ
หน้าคนเอกเลยอุ้ย
โอ้โหเรียบร้อยพี่ขวามือหัวมันล็อกพี่กราฟอยู่
ไอสัตว์เราลุมกันอยู่สามสี่คนไอ้เหี้ย
แบงค์ปืนผมอยู่พี่ปะ
แก stream เลยดิพี่ไม่เห็นแกวะ ตรงศพกูเลยเนี่ย
ไม่ไม่ปืนแก้วไม่ได้อยู่พี่
เอกระวังนะข้างหน้าพี่เลยไม่ต้อง
มามามากับพี่พี่มีสองกระบอกแต่ข้างหน้ามีตัวนะ
เนี่ยเนี่ย
พี่รีขาว
ระหว่างพี่อะระหว่างพี่กับเอิร์ธซ้ายซ้าย ผมว่าพี่เอกโดนแน่เลยไม่กดดันไม่กดดัน
ฮะพี่
เขาแหละ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วระวังนะ
นี่อยู่หน้า
อยู่ตรงโขดหินแก้วระวังโขดหินสูง
คุณเอกต้องดันไปหาคุณแบงค์ครับ เพื่อเข้าหลังมันต้องดันไปหาชื่อคุณแบงค์ เฮียนี่ปิดไมค์
ไปเลย
แซนดี้
เดี๋ยวนี่คุณตี้
มีโดดร่มมาอีกนะแก้ว
เห็นไหมพี่
ไม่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 โดดโดดโดดบนโดดบนกิรี่ขาว
หันหันมามองพี่เป็ดหน่อยพี่เป็ดต่อยมันอยู่
อยู่เนินเขาสูงอยู่เนินเขาสูง
ไม่ใช่ไอ้แจ้ไอ้แจ้
ครบยากครบยาก
โอ้เฮียโดนเคาะโอ้ยเฮีย
ตาย
สวย
แจ้
สวยสวย
วิ่งมาฝั่งตรงข้ามยังตายเลยสัส
เอกระวังหลังระวังระวังฝั่งนั้นแหละฝั่งนั้นแหละ ฝั่งที่ยิงไอ้เต้าไอ้เต้าแจ้อยู่ข้างบนเลยบนเขาเลย
บนเนินเขา
ปรับซิงเกิลก่อนปรับซิงเกิลก่อน
ตีโคไม่ได้ที่ไหน
อยู่ตรงนี้เลย
ไม่รถรถมันยังอยู่นะบ้านฉาบอะ
บ้านฉากไหน
ไม่ไม่ไม่รถเปล่ารถเปล่าคือก่อนบ้านบ้านนั้นไม่ใช่บ้านมัน มันมาจากบังเกอร์
มาจากบ้านบังเกอร์
อืมบ้านบังเกอร์ในบังเกอร์ไอ้บ้านที่ search อาหารได้
คุณเอก
แก้วศพกูมีปืนนะ
กูโดนเข้าไปกูโดนระเบิดเลย
โอเค
หลบไปก่อนก็ได้นะคุณเอกอุ้ยสวย
สวยสวยสวยคนเอก
เม็ดเดียวอย่างนี้เลยคุณเอก
กิรี่ปะเต้าหิมะให้มือ
ใช่ใช่ใช่กินดิ
เออมันมีปืนเยอะดึงดึงไป
เออว่ะได้เอาล็อกได้
เฮ้ยมันเอามีดว่ะมันมีดมันมีดช่วยด้วย
วิ่งมาหาผมวิ่งมาหาผมเร็ว
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยไม่ทันไอสัตว์
ปืนปืนคุณเอกดึงปืนก่อนถอยก่อน
ระวังเนินเขาสูงนะมีตึกตัว
คุณเอกไม่ช่วยผมเลยไม่มองเลย
คุณเอกเอาปืนกลับไปก่อนเดี๋ยวปืนไปแจกให้มัน
เอาปืนไปปักเอาไว้ตรงภูบินเดิมก็ได้ครับจะได้วิ่งมาเล่นเรื่อยๆได้
เออเฮ้ยแม่งปืนสามกระบอก
หอบอยู่ข้างผมเนี่ยคุณเอก
ตายแล้ว
ไม่มีกิรี่อีกตัวหนึ่งนะที่ฆ่าแก้วอ่ะอยู่ต้นไม้ไม่มันมีอีกตัวหนึ่งครับยิงผมตายเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
น่าจะถอยไปหมดแล้วหมายถึงว่าของที่มันมันเล่น
เออกูกูขึ้นปืนยังไม่ทันเลย
พีคยิงผมเลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะไอ้นี่แน่เลย
เห็นเห็นพี่แก้ว
ไอ้ตัวเงินตัวทองแน่เลยกูดูทรง
หรือว่าพี่ยิงมันก่อน
พี่หันมาเจอพอดี
กูกำลังจะขึ้นกระโขบแล้วแม่งเคาะกูสองทีตายแล้ว
เราอาจจะไม่ได้เล่นหิมะนานก็ได้แบงค์
เฮ้ยมันคมนะเว้ย
ผม
ของจริงเลยมันของจริงเลยนะ
โปรนะ
ยิงไม่พลาดเลยพี่สี่นัดสามนัดเมื่อกี้นี่เข้าหัวสุดอ่ะ
คุณเอกเดี๋ยวไปเอาปืน
เอาปืนเอาปืนเอาปืนพัง
ปืนพังก็ยิงได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถอดแม็กนี่เอาแม็กมาก่อนเอาแม็กมาก่อน
เด็กตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายเขากำลังเขากำลังเกิดเขากำลังเกิด
ต้องส่งคนไปประชุมด้วย
มีคนกำลังโดดร่มไม่รู้ใคร
ผมครับผมผมผมยังไม่กลางร่มนะอยู่คุก
เอาง่ายๆคือ
ไม่ใช่
บ้านเราอ่ะดันไม่เข้าแต่ถ้าเล่นนอกบ้านเราเสียเปรียบ
เสียที่ก็เราดันไปหาเขา
โดดร่มสองตัวเลยแถวคุก
ถ้าคุกผมคุกผม
ฮะ
ถ้าที่อื่นเราก็ดันอยู่ที่นี้แม่ง
สู้ยาก
สู้ยาก
คมมนุษย์มนาพี่
แม่งเอาเรื่องอยู่ว่าคุณเอก
เฮ้ยมาเขา
ปืนปะเนี่ย